สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี นะครับเมื่อสุขทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับ เอาคลิปนี้พาเบิ่งครับพี่ใหญ่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองครับ โอ้ยปั่นหน้า ไฮหนึ่งครับไปแบบ นิ่มๆเลยนะครับ โอ้ยนิ่งดีขนาด โอ้ โอ้ย สองเมตรยี่สิบ สำหรับเจ้าโรตารี่ ขอโทษ โอ้เรียบงามดีแห้งครับนี่ดินนี่ดินเป็นดินเหนียวดิน นาลุม ดินท่ามครับ ไถไว้สิโดนเติบละ แต่ว่าปันนี่โอ้ งามครับงาม เรียบกิ๊บเลย สกีขวาถอดนะครับ รถใหญ่ๆเนี่ยนี่ก็ ถ้าดินซ้ำได้ซ้ำหนึ่งนี่ก็ โอ้แทบสิบ่เป็นคลื่นเป็นบักครับผม แม่ ดูครับ โอ้ ไฮหนึ่ง ไปแบบนิ่งๆครับไว้ซ้ำนะนี่ โอ้ ไม่ได้ขี่จักรยานโอ้ขี่มอเตอร์ไซค์น้ำทายแล้วนี่ปานนี่ โอ้ ห้าสิบเจ็ดแรงม้าครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย สามสิบสี่ซีซี ไม่ธรรมดาครับ โอ้ล่มเข่าซะนอน ห้าสิบเจ็ดแรงม้า โอ้ ระบบคลัตช์คู่ครับ คลัตช์ พี ที โอ กับ คลัตช์กำลังแยกกันนะครับ เหยียบคลัตช์ดี พี ที โอ ยังหมุนนะครับผม สำหรับตระกูล M เอ็ม ยู ของค่ายคูโบต้าครับ สไตล์การปั้นหน้าบันเนอร์นี่ ดวกเป็นดวกเลยครับผม เขามุมเขาหยังนี่ก็ พี ที โอ ก็คือเหยียบคลัตช์แล้วไม่หยุดหมุน หมุนตลอดเวลาเนาะ กะ รอบ พี ที โอ มันก็สิขึ้นสิลงตามรอบเครื่องนะฮะ กะทำทำงานเหมือนกับรุ่น L เฮาเพียงแค่ว่า แยกแผ่นคาดกันนะครับ กะเหยียบคาด กำลังกะ พี ที โอ ก็ยังหมุนปกตินะครับ เรื่องของการเก็บแจเก็บมุมเก็บอันนี้โอ้เนียนติ๊บครับ ถ้าเป็นรุ่น L เฮากะ ปล่อยคาดออกพู้นแหละครับมันจะหมุน อันนี้ว่าแต่ เข่าปั๊บ หมุนเลยครับผม เพราะว่ามันจะเป็นคาดแยกนะ โอ้ปั่นดีแห้งครับ เนียนกิ๊บ ละเอียดยิบนะ หาบ ว่าสนามฟุตบอลว่าต่อไป โอ้ ฝานี่ไม่ได้กดเลยนะปล่อยอิสระเลยครับ สปริงบนโบมี่เลย แต่ว่า ถือว่า เนื่องกาอาจสิเป็นเนื่องด้วยน้ำหนักของโตฝาที่มีน้ำหนักมหาศาลเนาะเพราะมันใหญ่เนาะ อุ้ยปั่นดีกักเว้ย โอ้หน้าทงใหญ่ๆเนี่ยว่ามันเพื่อนแล้วนี่มันสิขาด ตัวตะหลี่ยาวๆเนี่ยนี่เนาะ ไปแล้วมายืนขวางออกได้ไง โอ้ย ความนั่งอยู่ทั้งตัวเพื่อกันนี่ก็ได้ เปเอ็ดเลดเนาะ บั้นท้ายเรา อันเสียงเขากล้องนี่ว่ามันเสียงขั้นนี้เด้อครับ เสียงอีกขั้นหนึ่ง โอ้ไปแบบนิ่มๆจอดเศร้ามีแห้งกับเมียกับบ่ฮู้แล้วนี่ท่อเดิมเนาะ
นี่เขานิ่งให้มันกันสั่นพุ่นเดะ
บ่เปิดเลยติซั่น
มันเปิดได้อยู่ซั้นบ่กันสั่นบ่ได้เด้อหกสิบเฟรม
ก็บ่ได้แล้วมันก็ตกมาเป็นสามสิบ ห่วยว่าบ่มีสปริงกด มีสปริงแล้วเว้ยแน่นยิ่งติ่ง
นี่ไอ้สปริงฟ้ามันจะมาฟ้ามันกด
เรียบกิ๊บ
แต่มันก็บ่ได้กดจนแรงเป็นเป็นข้อ กดเป็น
มา จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำแน่กันเลยกันนะครับสวัสดีครับผม